ไอ้นุก ไอ้นุก แกเดือน มันด้วยละ
เราโดนเงียบมากนะ
เอา แทงกันแทง ทีนี้มาแทงแล้ว คอยดู
เดินหน้าแล้วเก้า
แทงเหมือนกันเลย แทงกันของดีด่วน
มาเพื่อ
แทง เอา ปุ๊บ ดิ้น ปุ๊บ
เร็ว
จริงเลี้ยวมันจริงเลี้ยว ไม่ไปหน้าหนังกู เอ้ย ดูกันไปเดียว ไม่ไป เฮ้ย ก้าวเก็บจากหน้าเอาตัวเดียว จริงเลยนะ มันไม่เดินหน้ากันตะกูมัน
มันรับโยก รับโยกมันเหมือนตาม
ปุ๊บ ปั๊บ แล้ว เลยได้โป่งว่าดูดมาลาตัวเดียวมัน ว่าเต็งได้แต่ตัวนี้ก็ดีนะ นี่แต่ว่าตามจริงแต่ก็ไอ้นุกมันเอานะ ไปทับกันเลยฮะกับตัวดำนู้นเลย อย่ามาตั้งที่เวียนเวียนกันนี่ ตุกโตนะ อย่างนั้น เอาแล้ว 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 เล่นแล้วลาว โอ้ย ก้าว เล่นแล้วลาว ตาแตกไปแล้ว ตั้งยอดดีนะ รอบนี้นะ ตกกลมครับ ตกกลม
ถอยไป
ตะบลือ
พากูสักสามทีเติมๆ นี่กูหยิบเลยตัวเดียว
เออ แล้วกินได้เดินได้คือ
เออ เดี๋ยวคอยวางแทนไว้ เดี๋ยวคอยว่ากัน เราไม่คอมเมนต์ก่อน
เบอร์นี้เดียว ไม่เดินทางกูเลยเนี่ย เด็กคนนี้นะ มีลูกจนเลยครับ
ไล่เราเล่นกันแล้วใช่ไหม ไล่ ไล่เราเล่นกันแล้วใช่ไหม
ผมก็ดู วันจะกินอะไรของเรานะ ละไอ้เก้านะ
มึงอยากกิน มึงอยากกินอาหารนี่
เดินขึ้นลาว
กลับมาเราเล่นตามความจริง
นี่ถ้าจนอยู่ระปรับนี่ก็ได้
มัน
บอกเลยก็เอา
เอาไป 2 นาทีอ่ะ
เดี๋ยวดูเบอร์ใจปุ้มปุ๊บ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 เลยอ่ะ
มันดูมันว่าที่ไม่เลย
เออ
แต่ว่าไม่เดินเลยเดี๋ยวน้อง
อ้าว มา
ไม่จับไม่ต่อ
ไม่เดินเลยไล่
ชนทางเดียวนะ ชนตื้อชนก็กันนะ
จะเรียกใครปลาไล่ตัวเดียวนี่
ไอ้เต้มก็กามันพิษก็ได้ ไอ้ดูเจ็ดแม่มโต ดู ไอ้ดูตาผมเจ็ดแม่มเชียง นี่แบบยิงบ่ได้ก็ไอ้นุกว่ากับไอ้ตัวดำรู้ ตื้อรอบหน้าก็มาควายกันแล้วนี่ ก่อนแม่ตั้งแต่ที่เดี๋ยวก่อนไปดูเอานี่ จบเลยนะ
มันเราต้องการพนันเลย
ก็วันนี้นะวันนี้
เออ แต่แรกที่
เออ นะ ดึงไปมั้งวะ อย่าเพื่อมันทีนั้นกันใจมัน เอา ดูมัน พี่น้องกันพี่ ต่างคนต่างงัว มองติดกันแล้ว
เล่ตั้งยังเห็นเลย
จ้า มึงมาใต้ตาดีจ้า มึงมาใต้ตาดีนี่ มันไปตานู้น
เออ ปิ้งเอาไว้ ได้โก้นี่ บอลรอบนี้ได้โก้
กลัวเลย เพื่อนโตมั่งเปลือ
หมดสิ้นกับของกูเก่ง ป้าไปได้ กูได้เอิ้นแล้วบอลเลย กูเอิ้นแล้วแหละ
อย่าเอิ้นเลยเลย เดียวกันเลยอ่ะ มึงมาอยู่ใต้มันเนี่ย มันมาอยู่ใต้บ้านเจ้า ยังมันกลับมาเลย กวาดมันก็ดี อย่ากวาดลูกปากแตกแล้ว
เอาแตกไปตา
กวาดนะ เจ็ดเด้ ไปเจ็ดแม่งเลย
นั่นยังนั่นเลยนะ ด้านหลังด้านนั้นนะ พ่อนั่นนะ พ่อยัง
ลงมาเลย ดูเราสองคน บางวันสองตัวนี้ชนร่วมกันได้นะ
คว่ำ
มาแล้วเราไม่ชนเลย
คว่ำ
เออ ตามกันตก
อะไรชนดีวะ อินเขาดี
มัน
มานอนเป็นเพื่อนได้แหละ แต่ไม่รู้นอนไหม
ไอ้ตัวนู้น ไอ้ตัวนู้นมันเกาะไม่ได้แต่สักลาลาเขานะ แต่นี่มันเกาะไม่ได้ เกาะไม่ได้มันดี มันตั้งยอดหน้าดี นั่นยอดมัน มันตั้งยอดไว้ดี
แต่อย่าทำนวลนะ บอกไว้ตัวนี้นะ
ไอ้มืด ในตัวนี้นี่เกิดอะไรวะกำกูได้มืด เลยขี้เกียจดูเดินเกิดกลางบ่อดู ไอ้ตัวทีนี้
อย่าทำนวลพี่ก้าวนะ
อย่านวลนะ อย่าตายใจนะ ใจดีๆ มึงอย่าลืมเลย มันตีลาลาน่ะไอ้ก้าว
มึงอย่าลืมแต่เล็ก กูเล็กเลยเนี่ย กูบอกจำไว้เลยนอก
ว่าที่เอาไปตอนนี้นี่
โอ้ ตามเลย ตามเลย ตามแรงสุดเลย
ไม่รู้เรื่องนี่
นี่ต้องว่า
มัน
เหรอนี่ อย่ามี อย่ามีนะ กูดิ ไอ้หลานมึงไอ้น้อยนี่แหละ เห็นไหม
ไม่รู้ทำไมวะนี่
จนกับโลไอ้นู่น RPG ตะเล่ที่เคยแต่เคย
ของรุ่นน้องไอ้นู่นเป็นแต่อันยศกายบ่ต้องนี่ มันกายมา
ตัวไหน ตัวชน ตัวชนเลย
ตัวชนไหนล่ะ
ที่มึงเดินนั่นคิดดีละไหมน้อง
ไอ้นู่นอ่อนนะ
อ่ะน้อง ที่มึงเดินนั่นมึงคิดดีละไหม
โอ้ย นายชนตัวนั้นกูนะ ตามจริงนะ กูนั่นเลยนายชนกันตามจริงเลย ดูกวาดกูกวาดเลยดาวกูต้องกำก็แลกกัน 7 วัน 7 คืน ดูแลกก็กู ไอ้ก้าวหลับแล้ว แม่นนะ ปลายมันนะ
รอบนี้บอกของกูเดินในช่องฟิตเดี๋ยวบอล เรือ เออ แล้วแหละ เออ เออ ตาเล่นอะบอล ตาเล่นอะบอล
ต้องกรอบเข้ามานะ
ตาเล่นอะบอล เออ เออ
เหลืองเอา กูโย่ไม่ปัดก้นกัน น้ำจริงๆ น้ำพัดเตือนรำของเรา ตายอยู่แล้วแหละ เออ กว่าจะปั้นเลย กว่าปั้นคนไหน กว่าไม่ต้อง ในนู้นกรองติดในพัตเตอร์ดองเลยลูกเอ้ย มีบทเป็นกันละจี พัตเตอร์เลยดีนี่ นี่ยอมจอดไม่ได้ นี่ผมนั้นก็ถึง เออ มันเลยนี่ นี่มันกรองมาได้นะ เล็กเดียวได้ดอกยิงแล้วมันดึงไม่ออกกล้อง
ตัวจับมันอย่าไปปั้นคน เวลาว่าง
ตั้งยอดไว้ไล่ เออ
ควับ
ตั้งให้ดี อย่ามันปากข้างเรา อย่าเข้าข้างมัน เออ
ควับ
โอ้ โอ้ ไม่รู้เรื่องเลย ของดีโดรู้เลยนะลูก มันต้องกองอ่ะ นี่ตำเรือเนาะ ตำเรือเนาะ
ต้นเลยนอก
เออ ตายดีก็ได้นี่ นี่ ตายได้กะตาย ขาเดินถอยไม่ไปเมื่อใด เย็นๆ ไม่เรียบร้อยได้ เอ้ย ไปยอดเบาลงกันนี่ เนี่ย ไม่ได้ได้ตีของดีด้วย
มัน
โยกอยู่เลย ก้อยก้าวดูเลย เดี๋ยวดู ไอ้นี่ไม่เดินขวดนายมันหรอก กันติดได้เดินนั้น เออ มึงไม่ต้องเดินไอ้น้อง ดูกองเชียร์อยู่นู่นแล้วดู นี่เราแม่นไปได้เตะ แต่จริงต้องก็แหลนแหลงของเรา พี่เอาน้องมัน น้องมันนู่นพี่มัน ไอ้พวกนี้อ่อนแต่โบยหลานเลยนี่ นี่ อ่อนเดือนกัน
ในปีเดียวกัน
มันในปีเดียวกัน ไอ้ชุดเอกแล้วตัวนั้น ไอ้เจมน้อย ไอ้เจมเขาก็ได้นะ ไอ้ดุนดุนหลังเลยนะนั่น เจมน้อยเก๋เลย กับของเขา นั่นกอง กองไอ้นุ่ม กอง กองไอ้นุ่ม แต่ต้องคนนี้แหละ เจ็บไปเล่นนี่ แต่จนว่าของดีโด ดีโดต่อเล่น เดี๋ยวเราจะคล้องไว้ปะนั่นแหละเนาะ คล้องไว้ เออ เบียดไว้เดียว เออ เออ เบียดไว้นั่นแหละ มึงโดนโดนเอาหัวไม่ได้
เดี๋ยวเรือนนั่นว่างอยู่สองสามรอบเลยยิง
เบียดไว้เอา กูเล่นยังไงทีนี้
เหนื่อยกูนี่แหละ เออ คล้องไว้
เบียดไว้ เบียดไว้ อย่าให้มันลุกไป เออ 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 คล้องไว้
เช่นนั้น เอา เออ เอา เออ ครับไป
คล้องไว้ เออ มึงคล้องไว้ที่เนี่ย มันโดนหน้าเด็กไม่ได้ มันโดนเด็กไม่ได้ ตัวเดียว เฮ้ย จ้า ไอ้ยา ยา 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 ไอ้ตัวใคร โอ้โห ป้าว่าดีนักกู เก่งลุยมันแล้ว
มัน
เออ มันทางเดียวกันเลยวันนี้ จนเหมือนนั้นปอก
ปักเติบกันเลยแต่ว่านั่น
จนเหมือนนั้นปอกเลยวันนี้
ไอ้ไล่ไม่ลงเลี้ยมเลยแต่ว่า
เฮ้ย เฮ้ย มีสุดเขาดีเด้อ ไม่ได้เติม ตายแล้วกู กูนี่ตายแล้วนี่ เดี๋ยว
นวลแล้วของที่ดูอะ นะ โอ้โห วัดมาโลกกัน เอา
ตายจริงแล้ว เอาเลย โอบแล้ว มึงอย่าเดินลืมเลยไอ้น้อง
เราทำเรื่องชัดเจน ขึ้นถึงแล้วว่ะ
แมท อย่าไปเดินนะแมท
มึงก็เช็คบิล เออ
มึงไปเดินเลย กลับไปตาดูนู่น ไปตาปะยางนู่น
เหมือนคนถือกล้องเลย เอาถือเชือกเลย
เอาลาวจะแบบจะให้กูเล่นจริงๆ เลย เลย ไม่ อิงลุยมาเลย
ก็บอกเลยชัดเจนกันแล้ว กู มึงก็
เล่นแล้ว ไปล้างอย่างเดียว
มึงกุมกูเดินเอง เออ
เอาด้วย รังมันเลย นี่แหละ กูอยากไปเดินเล่น ให้มันต่อมาเลย ให้มันต่อมาเลย เอ้ย เอ้ย ไม่แล้ว ไม่แล้ว
ไอ้นวลแต่ก็เห็นแล้ว
นวลกูไม่ได้เลย นวลแล้ว ปั๊บ ลูกออกเจียเจีย อย่าดูไรดู ไปด้วย หอบเลย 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 ไม่เลย
11 ครับ
ฮะ
11
11 ได้มั้ง แต่มึงได้ บ่ได้ เออ บ่ได้ บ่เป็นเนื้อนะ ไปว่ากันหลังทีหลัง เอา เอา เฮ้ย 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 ได้เล่นดูดีด้วย